คุณผู้ชมคะสลับพามาติดตามต่ออีกหนึ่งเรื่องเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะล่าสุดเองท่านผบ.ตร.ยอมรับนะคะว่ามีแรงงานเมียนมาบางกลุ่มเนี่ยพยายามที่จะหลบหนีออกจากพื้นที่กักค่ะตอนนี้ก็เลยเสนอแนวคิดว่าเดี๋ยวจะส่งล่ามเข้าไปเพื่อจะพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันค่ะเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าตนเองได้เสนอแนวคิดไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าให้จัดผู้ประสานงานที่สามารถสื่อสารทำความเข้าใจกับชาวเมียนมาที่ถูกกักตัวไว้บริเวณตลาดกลางกุ้งและหอพักของแรงงานต่างด้าวเพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของการควบคุมโรคและลดความคับข้องใจที่จะอาจนำไปสู่การก่อความวุ่นวายในอนาคตได้ค่ะ
นะครับก็คือว่าถ้าไม่มีการสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ที่ถูกกักตัวเนี่ยว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรเขาจะอยู่ในสภาวะแบบไหน จะดูแลเขาอย่างไรจะติดต่อญาติพี่น้องยังไงอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดความ กังวลใจความคับข้องใจแล้วก็ ถ้าเกิดมีใครไปสื่อสารอะไรผิดๆนะครับว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของรัฐจะทำอย่างนู้นนี้ก็จะเกิดความวุ่นวายได้ ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับให้ไปสื่อสารทำความเข้าใจตรงนี้โดยเฉพาะก็ให้ประสานงานกับทางผู้แทน ของรัฐต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสถานทูตก็ดีหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศก็ดีก็ให้ให้เขามีคนที่
ส่วนบริเวณรอบนอกพื้นที่กักตัวนะคะก็ได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวแล้วส่วนมาตรการในการคุมเข้มชายแดนก็สั่งจัดชุดปฏิบัติการพิเศษจากส่วนกลางลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบข้อมูลขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองหลังจากมีข้อมูลกล่าวอ้างนะคะว่าอาจจะมีผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่รู้เห็นกับเจ้าหน้าที่ในการลักลอบนำเข้าแรงงานผิดกฎหมายผบ.ตร.ยืนยันนะคะว่าจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทั้งหมดนอกจากนี้ท่านผบ.ตร.ยังแสดงความห่วงใยถึงตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงโดยสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาข้อมูลเพื่อทำประกันสุขภาพให้กับตำรวจที่ต้องปฏิบัติงานในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นำร่องก่อนเลยค่ะในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครแต่เบื้องต้นให้หน่วยแพทย์โรงพยาบาลตำรวจลงพื้นที่ตรวจโรคตำรวจประมาณสองร้อยคนแล้วตอนนี้ยังไม่พบเชื้อนะคะแต่ว่าพบคนหนึ่งค่ะมีอาการป่วยจึงรับมาเฝ้าระวังอาการที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ